สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกคนนะครับที่เข้ามาดูการทำนายดวงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่า ราศีธนูในเดือนเมษายนนี้ดวงจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะ อ่า เปิดต้นมานี่คือได้เดอะซันเลยอ่ะโอ้โหดวงดีอ่ะมีเกณฑ์ถูกหวยถ้าเกิดตกอับรอคอยโชคลาภมานานเดือนเมษายนนี่แหละ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ นะครับ อ่ามีโชคแล้วนะราศีธนูเนี่ย จากที่เคยอับเฉามานานเนี่ยนี่แหละมาแล้วดวงคุณเริ่มดีแล้วนะครับดีขึ้นแบบดีขึ้นมากเลยนะได้เดอะซันใบแรกเลยนะครับ อะไรที่มันมืดมืดมิดมืดมัวเนี่ย เดือนนี้มาคือเห็นแสงสว่างเลยนะครับดวงคุณดีพลิกผันเลยนะเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนรักใคร่โปรโมทให้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อ่าตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีขึ้น นะครับจากที่เคยแบบว่าโดนกดขี่โดน อิทธิพลมืดเข้ามา รังแกเนี่ย อ่าเอาละคุณมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยคุณแล้ว อ่าแสงสว่างเข้ามาหาคุณแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง <laughs> ถ้าคนโสดนี่คือก็ยังโสดอยู่นะอ่าเนี่ย พวกคุณคุณเป็นคนช่างเลือกไง พอโสดทีนึงนี่คือก็แบบใช้เวลานานกว่าจะมีแฟนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนดวงดีอ่ะพอ กลางเดือนก็มีโชคอีก ได้ The World ได้ The Sun มาแล้ว The World ตามมาเนี่ยคุณดวงคุณปังมากในเรื่องโชคลาภนะครับ สำหรับคู่ที่อยาก มีอ่ามีลูกเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยมีข่าวดีนะครับ ราศีธนูนี่คือมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศด้วยนะ โชคลาภมาเต็มๆเลย เนี่ย ในเดือนนี้แหละเมษายนนี่คือคุณปังแน่นอนนะครับโอ้โหสุดยอดมาก สองเด้งแล้วเนี่ย เอาละการเงินจากที่มันติดขัดอยู่มันก็จะหมุนไปได้อยู่นะครับมันมีโชคมาก็จริงแหละแต่ว่าเงินคุณเนี่ยมันก็ต้องเอาไปหมุน เอาไปจ่ายใช้หนี้ จากที่เคยมันพัวพันมานานน่ะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วด้วยนะครับจนมาถึงตอนนี้นี่คือโอเคมีโชคมาช่วยแล้วก็ ค่อยๆแบ่งสรรปันส่วนดีๆนะอาจจะเพิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับการเงินสองเหรียญนี่คือมันก็ยังพอหมุนไปได้อยู่อ่าแสดงว่าคือ โชคลาภที่ได้มาเนี่ย มันก็ยังเอาไปโปะของเก่าของเรา การเงินเนี่ยเห็นไหมปลายเดือนก็ยังมีเงินมาอยู่นั่นแหละ แต่มันเป็นเงินไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวังนะเก็บเงินก็ยังไม่อยู่นะครับ ก็แนะนำไว้ถ้าเกิดมีเงินเหลือเนี่ย ซื้อที่ ซื้อทอง เก็บดีกว่านะครับเก็บเงินจะไม่ค่อยอยู่นะคนราศีธนูนะครับ ดวงคุณดีแล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วแหละ จากนี้ไปนะครับดีสองเด้งเลย นะครับแสงสว่างเข้ามาหาคุณแล้วนะราศีธนูนะอ่า นี่ก็เป็นการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล พื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะ ทายว่าแย่ก็ใช่ว่าจะแย่ทุกคน อะไรที่มันดีๆก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจ เอาไว้เป็นข้อเตือนสติเตือนใจเป็นแนวทางก็พอนะครับ